สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมช่างเอ็มเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามือใหม่มาเปลี่ยนยางหน้ารถมอเตอร์ไซค์ 125 บาวันคันนี้นะครับ อันนี้เบอร์ 200 นะครับทุกคน จะงัดยังไงไม่ให้เป็นรอย เดี๋ยวผมจะพาทุกคน งัดนะครับเนี่ยเบอร์ 200 ผมเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสั่งให้เป็นนอกในนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเจอน็อตแบบนี้อย่าตกใจนะครับ นี่เลยนะครับ ก่อนที่เราจะถอดน็อตตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะคลายน็อตตัวนี้ ต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์ 5 นะครับ ขันตัวนี้ออกนะครับทุกคน มันไม่แน่นนะครับทุกคน แล้วก็ เวลาเราขันเข้าก็ไม่ต้องขันแน่นมาก ขันแค่พอตึงมือนะครับ เสร็จแล้วก็ผมวางไว้แถวนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้ ที่ผมเคยบอกทุกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ การที่เราเปลี่ยนยางอะไรต่างๆนะครับ น็อตส่วนใหญ่จะมี เบอร์ 12 12 ไม่ค่อยเจอ 14 ก็พอมี แล้วก็ 17 18 ก็จะเป็นพวกน็อตแดงนะครับทุกคน เนี่ยเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เหมือนกันทั้งสองข้าง แต่ว่าฝั่งนี้ไม่มี แสดงว่ามันน่าจะตกไปแล้วนะครับ เขาสามารถแค่ข้างนี้ จริงๆมันจะมีน็อตแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ จะเป็นน็อตแบบนี้ทั้งสองข้าง แล้วก็มาขันออกเลยนะครับ จะเป็นเบอร์ 18 นะครับทุกคน ขอใจเบอร์ 18 18 นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอหรอกนะครับ เจอแต่ 19 กับ 17 เยอะสุดนะครับทุกคน แล้วก็ขันลงแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนถอดกันนะ วิธีถอดก็ไม่ยากนะครับทุกคน เราหาพวกแม่แรงแบบนี้นะครับ ค้ำใต้ ท่อไว้นะครับ แล้วก็เท้ายกไว้นะ ยกแบบนี้ นี่ลูกค้าเขาเย็นๆค่อยมานะครับ ผมก็เลยมีเวลาทำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ เราพยายามอย่าหา อะไรตอกนะครับ เราต้องเอาตรงนี้ใส่ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตอกนะ ไม่งั้นเกลียวมันจะเสียนะครับ แล้วก็ตอกตรงนี้เลย ถ้าเป็นน็อตแข็งนี่ค่อนข้างออกยากหน่อยนะครับ บางทีผมเจอบ่อย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน็อตตัวนี้ออกให้ออกกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับทุกคน ผมจะให้ทุกคนดู แกนตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอดเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สนิมขึ้น มีแต่ขี้เกลือนะครับ ไอ้รูตัวเนี้ย เวลาเราตัดตอกนะครับ เราต้องหาพวกตัวทีอะไรต่างๆก็ได้นะครับ เอาให้มันพอดีตัวนี้นะครับ พยายามอย่าตอกให้โดนเกลียวเด็ดขาด ถ้าตอกโดนเกลียวนี่เกลียวเสียทันทีเลยนะครับ อันนี้ผมทำให้สำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะผมก็เคยเป็นมือใหม่มาเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็ยังไม่ใช่ว่าเก่งนะ ก็พอทำได้นะ โอเค ดูนะครับ งัดยังไงไม่ให้เป็นรอย บางคนก็จะยังไม่เคยเห็นนะครับ คลิปที่ผมเคยลงไป เนี่ย อุปกรณ์เปลี่ยนฝายางอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ อยู่ในถังนี่หมดเลย อุปกรณ์เปลี่ยนฝายาง เหมือนเดิม ผมต้องรีบทำนิดนึงนะครับ บางทีกลัวลูกค้ามา กลัวลูกค้ามาแล้วมันเสียเวลา เราไม่ได้ทำ ไม่ได้ถ่าย เพราะมันต้องรับหน้าร้านเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็ออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดยางให้ลงขอบนะครับ ยางพวกนี้ทุกคน ถ้าสมมุติว่าเวลาเรากรอบกดแล้วมันไม่ลงขอบนะครับ ผมมีวิธีให้ทุกคนดูนะครับ เราแค่ใช้ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนเห็นนะ เราใช้ตัวนี้ ขออภัยนะ งัดแบบนี้นะครับทุกคน งัดแบบนี้ เอาฝั่งไหนก็ได้ งัด เหยียบปุ๊บ เนี่ย เห็นไหม ลงขอบง่ายมาก เราแทบไม่ต้องกดเลยนะ ลงขอบไปหมดแล้ว เหมือนเดิมครับ เอานี้ใส่ ใส่ไปเลย แล้วก็งัด ส่วนใหญ่ผมจะใส่สามตัวนะ มันงัดง่ายแล้วก็มันเร็วด้วย แต่ถ้าเรามีแค่สองตัวเราก็ใช้แค่สองตัว ถ้าเราทำแบบนี้ เราลูกค้าจะไม่เปลี่ยนรอยนะครับทุกคน แล้วก็ยกแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นได้เลย เร็วครับ แป๊บเดียว ง่าย ส่วนตัวนี้ปุ๊บ เราแค่งัดออกตัวนี้นะครับ มันก็ออกแล้ว อันนี้ทุกคนเห็นนะครับ อันนี้ผมทำคนเดียวนะครับ ผมทำคนเดียว ผมถ่ายคนเดียวนะ แล้วก็เอาน้ำมันทา เนี่ย น้ำมันที่ผมทาพวกขอบยางนะครับ ผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จ มันเหลือนิดนึงเนี่ย แล้วก็เวลามันเหลือดำเนี่ย เราก็ใส่ไว้ มันก็จะหยดลงเรื่อยๆ ถ้ามันหยดลงเรื่อยๆ แล้วก็เทใส่ในนี้ ดูลูกศรเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นพวกเวฟ สกุลเวฟ จานจะอยู่ฝั่งขวาหมดนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ง่ายนะครับ ไอ้พวกนี้ผมเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ขับไปไหนเลย น่าจะหายแล้วแหละ เพราะว่าลูกปืนสามลูกแล้ว
เฮ้ย ต้องมีสี่ลูกจาน
โอเค หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็งัดเอาเข่ากดไว้ แล้วก็งัดยางขึ้น เมื่อกี้ลูกค้ามานะ แล้วก็ใส่แบบนี้เลยครับ ใส่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มือยัดเข้าเลย ใส่ง่ายนะครับ ผมล้อเล็ก แต่ถ้าเล็กเกินก็ใส่ยากนะครับ ถ้าเป็นพวกเบอร์ 85 90 นี่ โอ้โห ใส่ยากมาก บอกเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่คนที่เคยใส่นี่ใส่ไม่ได้นะครับ มันเล็กเกิน โอเค หลังจากเสร็จแล้ว ผมก็กดยางลงนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายมาก ถ้าเราเอามือกดแบบนี้นะครับทุกคน ถ้าเราเอามือกดแบบนี้มันไม่ขึ้น แสดงว่ามันติดขอบไว้อยู่นะครับ เราต้องหาวิธีเอาเหล็กงัดยางนะครับ เห็นไหม เห็นอยู่นะ เราต้องเอาเหล็กงัดยางนี้นะครับ ค่อยๆงัดแล้วยางนอกขึ้น แล้วก็มือกดไอ้ตัวนั้นเข้ามา เนี่ย ได้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาทำต่อเลย จะขึ้นขอบยากหน่อย IRC ลืมใส่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมลมไปเลย ไม่ยอมขึ้นขอบนะครับทุกคน เห็นไหม ขึ้นขอบยากมาก ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมต้องเอาลมออกแล้วก็น้ำมันทาอีกนะครับ น้ำมันทาช่วงที่มันไม่เข้าเลยนะครับ น้ำมันทาเยอะๆเลย ฝั่งนี้แหละ โอเค ได้ละ น่าจะขึ้นนะครับรอบนี้ ขนาดนี้ปั๊มลมนะครับทุกคน ถ้าเป็นปั๊มมือนี่ น่าจะไม่ขึ้นนี่นะ บอกไว้ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ผมก็ล้างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ล้างหมดเลย เพราะว่ามันมีแต่คราบน้ำมันครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูวิธีใส่นะครับ โอเค แล้วก็น้ำมันทาหน่อยนะครับ วิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับทุกคน แล้วก็เอาจานมันเนี่ยนะครับ เอาเข้าให้มันเข้าร่องเบรกนะครับ แล้วก็ดันนิดนึง แล้วตัวนี้ก็เอาน้ำมันทานิดนึงนะครับ เพราะวันหลังเราจะได้ถอดง่าย เมื่อกี้ผมถอดเกือบไม่ออกนะครับ มือหลันเข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูตัวนี้ก่อน โอเค ทุกคนเห็นนะ เวลาเราใส่นะครับทุกคน ไอ้ตัวนี้ให้มัน ตัวนี้กระปุกไม้กับตัวเนี้ย ให้มันกลางกับปากใส่แบบนี้นะครับ เราอย่าเอาไอ้ตัวนี้กับตัวนี้ อย่าให้มันตรงนะครับ ถ้ามันตรงไอ้สีขาวนี่จะหักนะครับ เฟืองไม้นี่จะหักนะครับ เราต้องใส่แต่ให้มันเป็นกลางกับปากเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ใส่ปุ๊บ ก็ง่ายนะครับ แล้วก็หลังจากนี้มาเลย แค่นี้นะครับ ง่ายมากครับทุกคน เห็นไหม แล้วก็ใส่ตัวนี้ใส่ตามนะครับ เมื่อกี้ผมถอดแคปไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันแน่นเกินนะครับ เราขันพอประมาณนะครับ แล้วก็ยำเบรกรุ่นนะ โอเค ถ้าเบรกมันลื่นก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับทุกคน อย่าลืมใส่นะ แล้วก็ขันแค่พอประมาณตัวนี้นะ ถ้ามันขึ้นขอบง่ายนะครับทุกคน เราเปลี่ยนประมาณแค่ 5 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เกือบ 20 นาทีนะครับ กว่ามันจะขึ้นขอบนะครับ บางทีก็มันเกี่ยวกับขอบยางนะครับ เกี่ยวกับขอบแม็กกระทะนี่นะครับ มันขึ้นขอบยากมากนะครับ บางอันนะ บางอันก็ขึ้นขอบง่ายนะครับ โอเค โอเค นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าพี่ๆ เพื่อนๆ คนไหนเห็นว่าคลิปผมมีสาระมีความรู้ดีก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ